เผ็ดมัน UNCUT
บอ
อ้าวเต้น ไปเต้นตรงนี้เต้นตรงนี้ โอ๊ย
บอกตามตรง ว่า ไม่เน้นคุณภาพในการจัดรายการ
อ้าว
เต้นเข้าสู้อย่างเดียว
แฟนชอบ
ครับอ๋อเหรอ
แฟนชอบ
จริงป่ะครับ
เขาชอบเห็นปอเต้นแต่เขาไม่ชอบให้ปอไปเต้นตรงนู้น
มอบอ๋อเหรอมอบดาวเร็วมอบดาวเดี๋ยวเต้นอีก
มอบดาว
ส่งมอบดาวมา
คุณผู้ชมค่ะมาเจอกันในเผ็ดมันส์UNCUT นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็มอบดาวมาให้พวกเราหน่อย
ครับผมวัน
นะคะนี่เป็นครั้งแรกของจ๊ะจ๋ากับปอ
<laughs> ครั้งแรกของจ๊ะจ๋ากับปอเหรอครับ
ใช่ดูดีไหม
หมายถึงในการจัดรายการด้วยกัน
อะไรก็แล้วแต่
วันนี้ผมอยากเป็นไอ้นี่มากเลยอ่ะผมยัง move on ไม่ได้จากลุงเจ๊กบุรีรัมย์อ่ะ
โอ้
ผมชอบเขาจังเลยเขามีความแบบเท่อะคือไปหมดอ่ะอยากมี character แบบนี้แต่ว่าติดที่เงินในบัญชีไม่ถึง
ไม่เป็นไรตอนนี้มี241 บาทแล้ว
41 แต่ว่าลุงเขายังมีที่เหลือนะครับผม ลองดิวกันไปดู
ดิวกับลุงเหรอเธอ move on ไม่ได้จริงๆนะเธอชอบเขาอะ
ได้คนละแสนคนละแสน
แต่เธอต้องแต่พี่อยากแนะนำให้ลุงมีสติหน่อยพี่คิดว่าลุงควรจะต้องหาเพื่อนหาที่ปรึกษาข้างๆแล้วคอยแบบ
จริง
เฮ้ยคนนี้ดีคนนี้ไม่ดีคอยช่วยสกรีนลุงหน่อย
จริงก็
พี่ยินดีเป็น พี่ลุงเจ๊กแต่ยินดีเป็นที่ปรึกษาของลุงแต่คิดไม่แพงหรอก
หนีไปครับลุงเจ๊ก <laughs> ลุงเจ๊กก่อนลุงเจ๊กจะมีเมียก่อนจะมีลูกลุงเจ๊กต้องมีสติก่อน
คุณ อันนี้จริงที่สุดเลยคุณผู้ชมอ่ะวันนี้เผ็ดมันส์UNCUT นะคะก็มีเรื่องแซ่บๆของวงการบันเทิงของเรามาฝากเรื่องแรกเนี่ยเป็นคุณแม่คนสวยใบเตยอาร์สยามถ้าไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูใบเตย
ประโยคนี้ยังคงเขาพิดถึงปัจจุบันเพราะว่านี่ไง่
ใช
จากรูปที่เขาลงอันนี้เลยหูขึ้นไปแล้วนะครับ
<laughs>
ไม่ได้เหรอ ไม่คือมันแบบคือชุดเขาเซ็กซี่มากแต่ละรูปที่ลงเนี่ยล่าสุดไปเที่ยวทะเลมาไง
ใช่
โอ้โหพี่ใบเตยชีวิตดีสวยและรวยมากจริงๆผมอยากรู้ว่าทำยังไงอ่ะผมอยากแบบมีชีวิตแล้วไปเที่ยวได้บ่อยๆแบบเนี้ย
ใช่ ปอยต้องปอย
ปอยฝ้ายหรือว่าปอยติชดาครับอันนี้
ปอต้องอย่าทำงานเยอะขนาดนี้ก่อน
อ๋อ
ปอต้องทำงานแล้วเอาเงินเก็บที่ปอมีประมาณหลายล้านเนี่ยไปเที่ยวบ้าง
โอ้เหรอ
จริง
ดูในบัญชีผมไหมเดี๋ยวเปิดให้ดู น้อยกว่าลุงเจ๊กอีกตอนนี้
ก็ 241 บาทยังไม่ถึง
ไม่ถึงครับ
ก็คือใบเตยอ่ะเขาตอนนี้เขาก็พักใช่ไหมมีงานเพลงงานอะไรต่างๆนานาแล้วเขาก็มีลูกด้วยแต่ทีเนี้ยก็แบบไปพักผ่อน
แต่มีลูกแล้วแบบ หุ่นแบบยังเป๊ะเหมือนเดิมนะครับ
เขาดูแลตัวเองดีมากแล้วดูสิไงเขาเป็นไอดอลให้ผู้หญิงหลายๆคนเลยนะแต่แบบ ชอบที่หุ่นเขาชุดเขามุมแสงภาพการถ่ายรูปคือนี่จ้างช่างกล้องไปหรือเปล่า
ห้าสิแล้วก็แบบมีความสวีทกับดีเจแมนมากเลย
โอ้โหพี่แมนบอกว่ายังโดนด่าทุกโอ้โห
โอ้โห ตายแล้ว
น้องของเวทมนต์ต้องมาแล้วแหละคือแต่ละภาพที่เขาถ่ายด้วยกันนี้คือ
แซ่บมาก
แซ่บๆจริงๆผู้ชม
แซ่บมากนะครับผมล่าสุด พี่ใบเตยโพสต์รูปนะครับเป็นภาพตัวเองแต่ว่ามีคนก็ไปแบบ
ค่ะ
สังเกตว่าเฮ้ยทำไมขายาวจัง พี่ใบเตยขายาวขนาดนี้เหรอ
ใช้แอปหรือเปล่า
ดูออกนะใช้แอปหรือเปล่ายืดเยอะไปไม่สมส่วนเลย มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ตัวอยู่ภูเก็ตขาอยู่ภูกระดึง
ชอบอันนี้ชอบอันนี้ นะ
คุณทำไมเหรอทำไม
ทำไมเหรอก็จะบอกให้เลยก็ได้เขาไม่ได้ใช้แอปอะไรหรอกในโทรศัพท์เนี่ยมันมีเลนส์วายคือถ้าไปอยู่มุมเนี่ยนะไอ้ขาของเราเนี่ยมันคือ distort เลนส์มันจะ distort คือมีการ
Distort แปลว่าอะไรครับ distort
distort คือมีการเพี้ยนของมุมเลนส์นิดนึง
อ๋อมันจะแบบขยายแบบ
ขยายนิดนึงคือถ้าอยู่ริมเนี่ยคนจะไม่ชอบอยู่ริมเพราะว่าหน้าจะกลางใช่ปะ
เนี่ยออก อันนี้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวผมถ่ายพี่จะจ่ายให้ดูอันนี้คือภาพปกติถ้าเราถ่ายเลนส์ปกติ เห็นไหม แต่ว่าถ้าเราเพิ่มเข้าไปเนี่ยเป็น 0.5 เนี่ยปั๊บเนี่ยมันจะกว้างขึ้น
เห็นไหมเห็นไหม แล้วขาจะยาวไหม
เนี่ยเห็นไหมมันจะกว้างขึ้นแล้วตัวมันจะดูยืดออก
ใช่
เนี่ย แล้วขาจะดูยาวขึ้น
อ่ะแล้วมันทำเลนปกติดิ
ถ้ายิ่งมาอยู่มุมอีกเนี่ยจะยาว
เดี๋ยวมาพี่ยืนให้พี่ยืนให้
อันนี้คือปกตินะครับ นี่ปกติ
กล้องดูหน่อยกล้องดูหน่อยแน่
ปกติแล้วยืดออกนี่เห็นไหมขายาวขึ้น ถ้ายาวกว่านี้ก็อยู่ภูกระดึงแล้วนะฮะ
ใช่เนี่ย
ขายาวมาก
ยาวปะ ขาจะดูยาวอะ
<laughs> น่ากลัวเหมือนกันครับพี่จ๋ากลับมาที่เดิมดีกว่า
ตอนนี้ขาหุบก็ได้
ไม่ได้กินผลิตภัณฑ์เมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ต้องไปหากินแล้วนะ
เนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวิวัฒนาการของกล้องอ่ะให้มันเก็บภาพได้กว้างขึ้น
เนี่ยแหละ ใช่ ใช่นะคะก็
สัดส่วนมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลง
ใช่เนี่ยแหละคุณผู้ชมสามารถจะไปทำได้ใครที่มีโทรศัพท์แบบดีๆแบบนี้นะลองไปดู <laughs> ดีเพราะพี่ไม่มี
เอาเหรอ
<laughs> พี่เป็นกล้องน่าเกลียดมากนี่แหละก็ไม่ได้ใช้แอปเอิบอะไรนะคะก็เป็นเรื่องของเลนอย่างเงี้ยเห็นไหมไม่
เลนวายเลนวาย
ขาจะยาวยาวมากกว่าปกติ
ใช่แล้ววิธีการพอยเขาอ่ะเขารู้มุมของตัวเองไงในการทำให้ขายาวขึ้น
ต้องรู้มุม ใครอยากจะขายาวมาแนะนำมาได้เดี๋ยวสอนให้เรื่องของการยืนสมมุติถ้ายืนใช่ไหมถ้าขาตรงๆแบบเนี้ย
ทำไมครับ มันจะดู
มันจะ
ปกติ
ดูตันถ้าทำขาปลายแหลมมานิดนึงเนี่ย ก็คือทำให้ขาเรายาวขึ้น
อ๋อชี้พอยเท้าพอยเท้า
พอยเท้าขาจะยาวขึ้น ใช่แบบนี้
อ๋อเป็นวิธีการเนาะ คือประเด็นแรกเนี่ยจบไป ตัดไปว่าเป็นเลนส์กล้อง
ประเด็นขายาวไม่ได้ใช้แอปเป็นเลนกล้องแต่ประเด็นที่สอง
ไม่ได้ใช้แอป อีกรูปหนึ่ง เนี่ยถ่ายรูปขอบสระตรงเนี้ย คนก็แบบ เฮ้ยยืนแบบเนี้ยถ้าตกมาจะตายไหมเนี่ย มันไม่ลื่นเหรอแบบถ้าลื่นออกไปแล้วด้านล่างคืออะไรแบบเป็นห่วง
ตกมาจะตายไหม
เห็นแบบนี้แล้วเสียวแทนโอ้เสียวง่ายจังเลยคุณ
คำพูดคำถามคือ คุณใบเตยตกมาแล้วจะตายไหม
ก็นั่นสิ ทำไมไม่เมนว่าแบบระวังด้วยนะครับเดี๋ยวตกลงไปอันตรายอะไรอย่างเงี้ย
คุณ ถามแบบโง่ๆเลยนะคะยืนแบบนี้ถ้าตกจะตายไหมมันไม่ลื่นเหรอคะ ก็เนี่ยแหละ
ก็คือถ้า
โง่
เขาตายเขาก็ไม่มานั่งโพสต์แล้วจ้ะ
ใช่ นั่นแหละ
ผมเกี่ยวกาดอะไรเนี่ย
คือคนคอมเมนต์เนี่ยนะบางทีอ่ะมันการใช้คำมันสำคัญมากเลยนะ
ใช้คำใช่คือเข้าใจแหละว่าสงสัยอยากถามเป็นห่วง
เจตนาไม่ได้อย่างนั้นหรอก
แต่ว่าแบบการใช้คำบางทีมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือไปกระทบจิตใจคนอื่นได้
ใช่ขนาดเราไม่ใช่ใบเตยเราอ่านเรายังรู้สึกเลยว่าแบบทำไมใช้คำแบบนี้ถ้าตกไปจะตายไหมถ้าสูงขนาดนี้ตกไปก็ต้องตายอยู่แล้ว
อืม อืม
จบ
ไม่แล้วถ้าเขา
ขึ้นทำไม
ไปยืนตรงนั้นอะคือปกติถ้าเป็นพูลวิลล่าแบบเนี้ยมันจะมีแบบมีพื้นยื่นออกไปอีกนิดนึงอืม
ค่ะ มีที่กั้น ใช่มีที่กั้นแล้วเขาก็จะต้องระมัดระวังตัวเองนั่นแหละ
ครับผม
นะคะ
อืม
ก็ดูภาพสวยๆไปเราก็อย่าไปดราม่ากับทุกเรื่องแล้วก็เนี่ยคนชอบมาคอมเมนต์รูปร่าง การเลี้ยงลูกเรื่องอะไรต่างๆนานา
แต่งรูปบ้างแหละบ้านเบี้ยวบ้างแหละนู่นนี่นั่นบ้างแหละนะครับ
ใช่ นะคะก็เรายกให้เป็นเรื่องของเขาดีกว่า <laughs> แล้วเราก็มาเล่าทำไมเนี่ย
จะบอกว่าไม่ต้องสนใจนะคุณผู้ชมแต่เราเล่าตลอดเลย
ใช่ทุกเรื่องเราก็เล่ามาหมดก็คือเก็บตัวกินไข่เก็บปลาไหลก็กินน้ำแกง
เออ ก็อยากจะเตือนเรื่อยๆไงว่าแบบ
ใช่
เรื่องรูปร่างไม่ต้องเม้นวิจารณ์กันมากมายก็ได้
อีกเรื่องหนึ่งที่พูดธรรมดาธรรมดาแต่ก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ธรรมดา
ยังไงครับพี่จ๋า
พี่เต๋า สมชายค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาก็มีไปซ้อมไตรกีฬากันกับเพื่อนๆอีก 4-5 คนที่ชายหาดบางแสน
อืม ครับผม
พี่เต๋าก็เล่าว่าเนี่ยครับผมอยู่ในทะเลว่ายน้ำในทะเลอะปอ
โอ้ เท่อะ
ยังไงล่ะยังไงเนี่ยจะว่ายไปตรงนู้นตรงนี้นะครับ
คือพี่เต๋าบอกว่าหลังจากที่ว่าย น้ำที่ทะเลเสร็จเนี่ยตอนกลับมาจุดเริ่มต้น
ค่ะ
ด้วยความที่เป็นแค่นักกีฬาสมัครเล่นว่ายไกลจากจุดเริ่มต้นที่ออกตัวไปไกลพอสมควร
ค่ะ
เพราะกระแสน้ำมันเชี่ยวแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะพี่เต๋าแค่ต้องการมาซ้อมออกกำลังกายเพื่อความสนุก
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะไปปั่นจักรยานต่ออีก40กิโลแล้วก็อาจจะวิ่งต่อด้วยโอ้โหแต่ว่า
ใช่ นี่ มีชายแปลกหน้าคนนึงเข้ามาดักรอแล้วก็มาขอถ่ายรูปด้วยซึ่งพี่เต๋าก็รู้สึกว่ายินดีชื่นชมนะ
ครับผม
แต่อยู่ๆก็มีคนรู้จักเนี่ยส่ง Facebook ของชายแปลกหน้าคนนี้มาให้
ที่ขอถ่ายรูปไปเนี่ย
ใช่แล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็ลงรูปคู่กับพี่เต๋าประมาณว่า ครั้งแรกที่ไปไม่ถึงเสา
อืม
วันนี้ทะเลบางแสนขอต้อนรับพี่เต๋าและชาวแก๊งสนุกสนานน้ำตาเล็ดน้ำตาไหล
แก๊งพี่เต๋าลงเฮอริเทจก็คือเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับผมลงที่เฮอริเทจพี่เขาบอกไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ายน้ำตามจ้ะเดินกลับก็ได้ปัดโท
ค่ะ
ทำเอาเจ้าถิ่นโดนแตนยับก็คือแตนทะเลนะครับผมและแมงกะพรุนจะเยอะไปไหน
ค่ะ นี่ไงพี่เต๋าก็เลย
เนี่ยพอลงแบบเนี้ย
ไม่เข้าใจอ่ะ
พี่เต๋าว่าเอ้ยยังไง มาขิงกับเราหรือเปล่า
ต้องการสื่ออะไร
ต้องการจะมาว่าเราแบบเอ้ยไม่แข็งแรงพอไปไม่ถึงจุดหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
นั่นแหละทีนี้เนี่ยพี่เต๋าก็บอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีความสามารถและศักยภาพของคนน่ะแตกต่างกัน
ประมาณว่าเอ้ยทำไมต้องมาบูลลี่คือแกก็ว่ายสนุกสนุกแบบซ้อมแบบไม่ได้จริงจังแบบถึงขั้นจะเอาเป็นเอาตาย
คือ แล้ว พี่ถามปอหน่อยไอการที่พิมพ์แบบนี้มันรู้สึกบูลลี่ตรงไหนหรอ
เอาจริงผมอ่านมาผมยังงงอยู่เลย
<laughs>
<laughs> ผมอ่านหลายรอบแล้วผมก็ยัง เอ๊ยยังไงดีนะมันแบบ
เดี๋ยวพี่ขอดูอีกทีหนึ่ง
มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นอะแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดได้
หรือว่างี้ไหมครั้งแรกที่ไปไม่ถึงเสามันเหมือนแบบฟังแล้วดูแบบคุณไปไม่ถึงจุดเป้าหมายอะ
ด้วยความเป็นนักกีฬาอาจจะแบบมีการขิงกันอะไรเงี้ย
แล้วผู้ชายด้วยปะ
แบบว่า เหมือนสมมติวิ่งวิ่งปั๊บสมมติผมกับพี่จ๋าวิ่งแข่งกันเนี่ยเอ้ยอ่อนป่ะเนี่ยหรือแบบเอ้ยทำไมวิ่งได้แค่นี้หรืออะไรเงี้ย
อ๋อเป็นอย่างนี้
หรือแล้วเขาก็จะมีการเล่าเหตุการณ์ไงว่าวันนั้นอ่ะแตนเยอะบ้างอะไรบ้างเขา
ค่ะ แมงกะพรุนจะเยอะไปไหน อ๋อทีนี้พี่เต๋าก็เลย
อาจจะเข้าใจผิด
เข้าใจผิดเนาะโอเค
ว่าผู้ชายคนนั้นมาบูลลี่หรือว่าขิงนะครับผม
อ๋อแล้วพอพี่เต๋ามาโพสต์อย่างนี้ทุกคน
อืม
คู่กรณีก็คือผู้ชายแปลกหน้าคนนั้นเนี่ยก็ออกมาบอกเลยว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะบูลลี่พี่เต๋านะครับ
อืม
แต่เป็นการสรุปเหตุการณ์ให้นักกีฬาที่มาซ้อมได้เห็นถึงภาพสถานการณ์
ครับ
แค่นั้นเองนะคะต้องขออภัยคุณเต๋าสมชายเข็มกลัดด้วย
อืม ครับผม
นะคะผม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือพี่เต๋าสอบถามไปยังพี่เต๋านะครับแล้วก็พี่เต๋าก็บอกว่าเหมือนแบบพี่เขาก็ตีความไปในแบบของตัวเองจนแบบเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเฉยๆนะครับแล้วก็ได้มีการขอโทษไปทางฝั่งของพี่เต๋าแล้วหมายถึงคุณคนที่ลงภาพเนี่ยขอโทษแล้วก็จะดำเนินการลบภาพนั้นออกพี่เต๋าก็เหมือนกันก็ตอนนี้ก็ลบโพสต์อันแรกที่
ครับผม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โพสต์ออกไปเรียบร้อยแล้วอาจจะเข้าใจผิดกันแหละผมว่า
ก็ ใช่เข้าใจผิดก็เลยแต่ว่าชอบตรงทั้งสองคนนี้มีความเป็นลูกผู้ชายทั้งคู่เลยคือแบบ
ยอมขอโทษกัน
ใช่พี่เต๋าก็ชัดเจนเลยเฮ้ยคุณพูดงี้คุณหมายความว่าไง
อืม
อีกฝั่งนึงก็บอกว่าเอ้ยผมมาอธิบายนะพี่ไม่มีอะไรพอเคลียร์กันปุ๊บก็จบ
อ่า ก็จบก็ลบเรื่องราวทั้งหมดไป
ชาวเน็ตก็หมดดราม่าแล้วหมดเรื่องอ่ะ
กำลังจะแบบเม้นยังไงทำไมลบไปแล้วล่ะ
ไม่สนุกเลยอ่ะ
จะยังไงต่อก็เลยตามกลับไปย้อนเม้นที่ใบเตยต่อเมื่อกี้
เพราะว่าใบเตยยังไม่ลบ
ยังไปภูเก็ตภูกระดึงกันอยู่ต่อกำลังหาภูอื่นอยู่ภูชี้ฟ้าตอนนี้
ภูชีฟ้า
ครับเลยขึ้นไปแล้ว
ถ้างั้น ปอไม่ไปทะเลบ้างหรอ
พูดอะไรครับ
ก็ที่ปอไปที่แพทไปทะเลปอไม่ได้ถ่ายรูปด้วยหรอ
ไม่ได้ถ่ายสิเขาไปกับ เพื่อนๆลูกๆเขา
เอาแล้วที่แว่นในเงาในแว่นแพทไม่ใช่ปอหรอ
พี่เอ๋ยเลยผมสีแดงปลอยหวานอย่างนี้เลย
อ๋อ พรุ่งนี้ปอจะมาหาพี่อีกปะ
พรุ่งนี้เหรอครับพรุ่งนี้มีภารกิจสำคัญนะครับ
เหรอ
ที่จะอาจจะต้องเจอกับ
ใครอะ
<laughs> พี่แพทแทนแล้วกันเนาะ
ทำไมตาแปลกๆอะ
ก็ตอนนี้ <laughs> ไม่ก็นึกอยู่ว่าพรุ่งนี้เป็นใครว่าอ๋อพี่แอนนายังกลับมาไม่ได้
อะไรนึกอะไรปอพี่ถามหน่อยเวลาปอพูดถึงแพททำไมปอต้องมีอาการแบบเลิกลักเขินๆด้วย
คุณ เลิกลักตรงไหนผมเลิกลักตรงไหน ผมปกติมากเลยคุณผู้ชม ส่งดาวมาสิผมเลิกลักตรงไหน
พิรุธมากคุณผู้ชมให้ปอไปพักก่อนคุณผู้ชมเรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ 10:10 น.ในเผ็ดมันบันเทิงิ
เผ็ดมันบันเท ง
ถ้าเธอก็ไม่ทันเนี่ยเลิกลัก
เผ็ดมัน
เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เผ็ดมัน
เผ็ดมัน UNCUT